สวัสดีครับ ชื่อเติร์ดนะครับ อายุ สิบแปด ปี พอดี เป็นนักบาสด้วยครับ แล้วคราวนี้เราตัวเล็กเนี่ย เราเล่นอาจจะตัวผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เองอะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ใช่เป็นเท่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วคราวนี้ ก็เลยลองมาถามเพื่อนดูว่าเฮ้ยจะทำไงให้มันสูงขึ้นนะ ให้มันสูงขึ้นกว่านี้ แบบมันเตี้ยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพื่อนเขาแนะนำมาว่าตัวเนี้ย Miraclas ตัวเนี้ย เห็นไหมเนี่ย Miraclas มันจะมีสองตัวคือ Miraclas เป็นกล่องสีฟ้านะ เป็นตัวดั้งเดิมเลย คืออันนี้ แต่ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นตัวที่เพิ่มกลูต้าเข้ามา อ่า ต่างกัน ก็คือใครอยากขาวกินตัวนี้ด้วย ได้ขาวด้วย ได้สูงด้วย อ่า นี่ก็ ลองสั่งมากินดู คือตอนแรกกินไปแบบ คือตื่นเต้นมาก เฮ้ยมันจะสูงขนาดไหน แต่พอกินไปสักพักก็คือ มันก็แบบเหมือนมันชินอะกินไปเดือนหนึ่งเงี้ยเนาะ มันก็แบบไม่ได้คิดอะไรกินไปเรื่อยๆ สักพักไปวัดดูจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้ว คือขึ้นมาสาม สองถึงสามเซนอะ แบบเราเห็นได้เลยเราวัดกับตัวเราเราก็ตกใจ เพื่อนก็ยังถาม พ่อแม่ก็ถามว่าแบบ ทำไมมันสูงขึ้นเยอะจัง ไปทำอะไรมา นี่แหละครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย Miraclas คือถ้าซื้อตอนนั้นที่ผมซื้อนะ เขาก็จะแถมนี้ด้วย เป็นกระป๋องน้ำ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง ก็คือสมมติว่าเวลาเราเทนมอย่างเงี้ย สมผมกินนะ ผมกินแค่สองร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยมิลลิลิตรเนี่ย มันก็จะมีตัวเลขบอกเป็น เป็นแถบว่าสองร้อย แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไอตัวที่คอยเช็คอ่ะ คือเราเวลาเรากินอ่ะ เราจะต้องเทนมพาสเจอไรส์หรือว่ากินน้ำเปล่าก็ได้ แต่กินนมก็จะช่วย ช่วยได้เยอะกว่า โอเคกว่า เทนมปุ๊บลงไปแล้วก็ ในกล่องนี่ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมากล่องที่สองแล้วเนี่ย มันโอเคไง มันดีผมเลยซื้อมา เห็นไหม ในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็ฉีกซองออกมา ง่ายๆเลยฉีกซอง ปุ๊บ เทนม ฉีกซอง ใส่ผง ใส่ผง เสร็จแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้วก็เขย่า เขย่าเสร็จก็เปิดปุ๊บกินได้เลยครับผม คือรสชาติทาสมกับนมแล้วก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ เหมือนโอวัลติน อร่อยมาก คือแบบโอ้โหอร่อยสุดๆอ่ะ เออ แล้วก็ได้สูงด้วยได้ขาวด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครใครไม่อยากได้ขาวก็กินตัวธรรมดาก็ได้ครับ ราคาต่างกันแค่ร้อยเดียวเอง กล่อง ผม ผมกินเป็น ถ้า ถ้าเป็นเซ็ตก็มันจะอยู่ที่โปรโมชั่นเขาด้วย แต่คือราคาจะต่างกันแค่ร้อยเดียว อ่า คือเซ็ตมันก็จะ เซ็ตหนึ่งเซ็ตมันก็จะมีตัวนี้ นี่เป็นผงหนึ่งตัวแล้วก็เป็นตัวเม็ด อันนี้กินก่อนอาหารนะครับ กินก่อนอาหารตอนเช้า หนึ่งซอง แล้วก็อันนี้ถ้าทานหลังอาหารตอนเช้าหรือว่าตอน ตอนเย็นก็ได้ คือขอแค่เวลาหนึ่งสองเม็ดแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ ตอนนี้จะเป็นช่วยให้เร่งฮอร์โมนแบบว่า ให้ฮอร์โมนออกมาได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยแบบทำให้เราสูง จากฮอร์โมน พวก growth hormone พวกอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทำให้กระดูกเราแข็งแรง อ่า อย่างผมเป็นนักบาสเนี่ยผมก็เล่นกีฬากระโดดทุกวัน อาจจะสูงเยอะหน่อยสูงเร็วหน่อย ดึงข้อเนี่ยครับ ดึงข้อ โหนบาร์อย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยคือช่วยได้ครับ ผมว่า ใครที่อยากสูงนะผมว่าตัวเนี้ยผลิตผลิตภัณฑ์ Miraclas ตัวเนี้ยโอเคนะ คือ มันคนที่อยากสูงจะต้องมีแรงบันดาลใจของตัวเองก่อนคือแบบทำไมถึงอยากสูงทำไมถึงจะสูงเพื่ออะไรแต่คือตัวผมเองอ่ะคือผมเล่นบาสไงผมเลยอยากสูงไงก็อยากลองเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเลย มาลองกิน Miraclas ตัวนี้นะครับ โอเคมาก ครับขอบคุณครับ